สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ เอา คลิปนี้มาเปิดตัวกับหน่วยหนึ่งกันหน่อยครับพี่น้อง จำกันได้หรือไม่ เจ้าศูนย์สี่ห้าคันนี้ หลังจากเปลี่ยนโชเฟอร์มาใหม่ โชเฟอร์คนเดิมไหมนี่ คนเดิมหรือไม่น่าจะใช่นะ <laughs> กี่คันเนี่ย โอ้ ลืมนับลืมนับประมาณห้าคันนะพี่น้อง หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง อู้ โซนิกก็อยู่นี่ครับพี่น้อง ความลั่นน่าจะไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ <laughs> เดี๋ยวหาเปิดตัวก่อนเปิดตัวกับรถเท่าแก่ก่อน อยู่ไหนเท่าแก่ฟื้นหรือยัง โอ้ รถหล่อเต็มระบบเต็มระบบ งานนี้ นี่เจอตัวแล้ว โน โนนะเก้ย เจอตัวแล้วครับพี่น้อง รถเท่าแก่เรื่อง เออ มีอีกไหมเย็นนี้มีอีกไหม <laughs> โอ้ จัดหนักจัดเต็มงานนี้ อ๋อ มีบอกว่าพรบัญชานะพี่น้องอยู่ด้านบน ซี อาร์ วาย เจริญทรัพย์ไม่ใช่เพลครับแอบรอ เพรสบัตไทยแลนด์พร้อมด้วยเจดาวครับ โอ้สังกัดทีมงานเจดาวครับตอนนี้หน่วยหนึ่ง ในกันชนมาใหม่นะพี่น้องนี่ กันชนอะไรแบบนี้นี่ โปรเฟียบ่ เสียปอยนี่นี่ใช่ไหม สายยุนในตำนาน ฮะ เดี๋ยวดูเท่าแก่เรื่องลั่นหน่อยลั่นหรือไม่ลั่น อัดเต็มกล่องครับงานนี้เทดินทำทาง หน้างานตรงนี้บ้านจอมพระนะพี่น้อง ไปก็ส้มพระเฮ้ยเนี่ยท่อมกันนะท่อมกันนะ รู้เท่าแก่เรื่องจะลั่นได้ฟังไหม โอ้ทำไม เนิบแท้ รถแรงเนาะไปเนิบเนิบ โอ้ ระยะยาวครับพี่น้องเทมาน่าจะได้ประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรแล้วครับ เป็นทางเข้านานี่ ทางสาธารณะเลย น่าจะลงดินก่อนนะครับ แล้วก็ตามหลังด้วยหินคลุกหรือเปล่านี่ เป็นไปได้นะพี่น้อง น่าจะตามหลังด้วยหินคลุกครับ โอ้ห้าคันนะมีรถล้อด้วยครับมาใหม่ หน้าเลดโคตรจำเลย อันนี้โซนิกครับโซนิกก็มาเหมือนกัน ขุมพละความแรงของเขาความดังของเขา โอ้ เสือท่านนี้ยังคงลายหน้าเกรงขามอยู่หรือไม่ เดี๋ยวมารอติดตามรับฟังครับเจ้าโซนิกของเรา เปิดตัวลอโหลนมาช่วงแรกก็ อยู่กับเขาเลยนะพี่น้อง ความลั่น สนั่นแผ่นดินอันนี้ฉายานะพี่น้อง จะยังคงความโหดหรือไม่เดี๋ยวมารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวตามรถเสียปอยก่อน โอ้ เอามุมไหนเนี่ย เอามุมนี้เลย ใช่ไหมแดดส่องไหมนี่ หามุมรอๆก่อน ไปฝั่งไหนนี่ โอ้เจ้าเจ้าเจ้า สายยุ่นฮีโน่ พลังหม้อรวม คืออะไรครับพลังหม้อรวม หม้อรวมคืออะไรครับ ไม่ค่อยเข้าใจด้วยนี่ เขียวใบตองอ่อน วนเลด ท่อเต็มระบบเหมือนกันเลยนี่ใช่ไหม เสียงเขานี่ นี่ผมน่าจะรับฟังมาแบบ ยังไม่เคยเต็มระบบเท่าไหร่นะพี่น้องยังไม่เคยเจอแบบลั่นลั่นเนืดๆเท่าไหร่นะแต่ปีนบ่อเนี่ยรับฟังมาแล้วครับระยะสั้นๆคันนี้ เดี๋ยวคราวนี้มาฟังอีกรอบครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมโฉมหน้าท่านโชเฟอร์คนใหม่กันหน่อยครับแบบเต็มเต็ม โอ้ชิวชิวนั่งชิวแท้ลูกเพ่ โอ้ เดี๋ยวดูหน้าตาชัดๆหน่อยสิ อันนี้เสียเต้นะพี่น้องโชเฟอร์คนใหม่ โอ้เห็นหน้าเขาไหมนี่ หน้าตาอันหล่อเหลาเอาการเอางาน โอ้ เงินเดือนเท่าไหร่นี่หัวหน้า เงินเดือนสามหมื่นบ่ น่าจะประมาณนั้นครับ <laughs> เอา อัดเต็มกล่องครับงานนี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไม่ต้องเหลือพื้นที่เลย หัวคอละเลอหัวคอละเลอ เอาเดี๋ยวตามเสียปอยครับ โอ้ รักไหมเสียปอยกระแทกหน่อยใช่ โอ้เนิบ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 ครับกระแทกแรงมาได้ครับทางมันโหดเกินนะไป มีแต่รอยรถเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ เย็นเย็นครับเย็นเย็น ฮะ เดี๋ยวดูตอน สับสองสับสามมาหนึ่งสับสามได้ไหมนี่น่าจะได้อยู่นะ โอ้แสงค่อนข้างแรงนะพี่น้อง ไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่านี่แต่ผมดูในจอผมมันมืดๆนะพี่น้อง มันสะท้อนเข้าหน้ากล้องครับ แสงแดด โอ้ จัดเต็มระบบเลยครับงานนี้ มีแต่รถหล่อเลย แรงแรง และลั่นลั่น ฮะเดี๋ยวไปตามโซนนี้กันหน่อยครับ เอา ยังคงความเหมือนเดิมหรือไม่ อ่านเอาแต่ละแผ่นนะพี่น้อง อูช่างตูครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สาม หนึ่ง สองพี่น้อง บุญมั่นแมคโคร ดาบเจมหรือว่ากำนันสุด ล่อล้นน้อยๆรุ่นแรกๆนี่ เอฟ ซี รุ่นแรกๆครับ นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เดี๋ยวเรามารับฟังน้ำเสียงของเขาครับ ผลงานที่เขาเคยสร้างไว้ อู้ยังคงความโหดอยู่หรือไม่เดี๋ยวมารอรับฟังนะพี่น้อง เจ้าโซนิกของแท้ครับนี่ โอ้ ไม่ได้ทำคลิปเจ้าโซนิกมานานแล้วนะนี่ โอ้ของแท้ของแท้ ท่านโชเฟอร์คนใหม่ของเจดาว มาตรฐานมากเลย ชิวมากชิวมาก นี่มองเห็นเขาไหมครับ หน้าตาอันหล่อเหลาเอาการ มีเทอร์โบด้วย ปลายท่อโคตรโหดเลย ปากฉลามบก มีแอร์แต่ไม่เปิด <laughs> ครับ ตามติดท่านโชเฟอร์คนใหม่ งานนี้ ฝีมือมาก ลอกนาอันแสนบางๆ โอ้ฟองถลึมมุดมัดมุดมุ โอ้ เจ้าโซนิกต้องเจอแบบนี้ต้องใส่แบบนี้มันถึงจะลั่น <laughs> โอ้ท่าท่าทางเนินๆนะพี่น้องรับรองเลยสะเทือนแผ่นดิน มีเท่าไรนี่วู ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปมาผมก็ว่าเขาแหละครับยกให้เป็นที่หนึ่งของความลั่น คุมพลังปั๊มสายนะพี่น้อง เจ โอ แปด ซี ครับ ไม่เชื่อผมเดี๋ยวรอมาฟังแต่ไม่ทราบว่าเขาจะกระแทกให้ผมฟังหรือเปล่างานนี้เนาะเดี๋ยวรอรับฟังครับ โอ้มันไม่ค่อยหนืดนะพี่น้อง ทางก็โหด แต่ชากแรงก็ไม่ได้ครับนี่คลื่นมันเยอะ <laughs> โอ้ น่าจะไม่ได้ลั่นนะนี่ดูกันแล้ว เอออันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟแล้วพี่น้อง แค่เซิร์ฟเซิร์ฟแล้วนี่ไม่ได้ปล่อยนะนี่ถ้าปล่อยออกมาเนี่ยมีตกใจพี่น้อง มีสะดุ้งเลยแล้วกันเอาน่าจะปิดเกมครับขั้นสุดท้าย น้องใหม่ โซนิกเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว อันนี้มาใหม่เอี่ยมเลย รถไฟ ข้างบนสามข้างล่างหนึ่ง โอ้ หล่อมากหล่อมากน้ำเงินแก้วครับ ไม่ทราบว่าแปด อี หรือเจ็ด อี นี่ยังไม่ได้ถามข้อมูลนั่นนี่ รู้แต่ว่าปู้ปู้เลยครับนี่ท่อนี่ใช่ไหมได้ยินเสียงกันนะวันนั้น เดี๋ยวมารอรับฟังครับ เอา น่าจะเกือบได้ที่แล้วครับงานนี้เต็มยัง โอ้หัวหน้า ใส่โหดเกินหัวหน้านี่ เสียเต้ดินด่วนใช่ไหมหรือว่าเสียเต้ดำซิ่ง โอ้ไม่ใช่เสียเต้ต่อเพิ่มทรัพย์นะครับอันนี้เสียเต้เจดาว <laughs> โอ้ ฝีมือฝีมือระดับปรมาจารย์ครับนี่ โอ้ของแท้ของแท้ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวดูพลังความมันเร็วนะครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โห โหดร้ายโหดร้าย สับรองรถเกี่ยวเลย งานนี้ เดี๋ยวต้องตามเดี๋ยวต้องตาม เอาขึ้นหลังถนนเขาจะเฟียดฟ้านะเบานี่ น่าจะมาจากอีสานใต้ครับนี่ อีสานใต้ดำแต่งนะพี่น้อง โอ้ มาใหม่เลยรอเลยระดับจอมพระเลยคันนี้ โอ้ มีช็อตเด็ดอะไรผมรับชมรับฟังอีกน่าจะไม่มีครับเอ้าพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวรอตามช็อตเด็ดครับถ้ามีเดี๋ยวจัดให้ชมครับพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ